ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วเลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้ก็ทหารกับตำรวจลาก็ไอ้เด็กที่ใจใจไล่ใจกันแต่ละสวฝากเขาไม่อยู่ตำรวจเก่ง ตอนนี้ทหารน่าเป็นห่วงว่าร้อยเอกร้อยตรี เยอะ 50,000 60,000ตำรวจที่หมูที่หมามา 30,000นะ 10 ตี 10 ตี 20,000อัพเงินเดือน ไม่เกี่ยวกับเบี้ยเลี้ยงนะ
35ทุกคนจะต้องวินนะ
แค่อาร์มสปอนเซอร์ใหญ่เลย น้าไม่ได้อาร์ม
1609ไม่มา61มีไหม61ไม่มีมองแล้วอ๋อมา961มา61วิน61นะ อะไรปะป๋า
พรุ่งนี้จะไปซื้อเหล้าขาวให้ ของเครื่องนี้ไปซื้อเหล้าขาว
65665วิน65แล้วก็ได้2แล้วก็ได้12
ดูหน้าตามันสดใส ถึงรู้
มันก็ปกติของมันนั่นแหละ
แต่แม่งกินเหล้าดูผู้หญิงนั่นทำงาน แต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่คุกแม่ บอกมึงเดินปีกขวาอย่างเดียวอ่ะ ตอนแรกนึกของไอ้อูแตกของมัน30,000 กว่าเลยเหรอ โอ้เราก็นึกว่ากี่พันนะ
เพิ่งได้มาเขา
นะ
พี่อุ๋ยบอกเพิ่งได้มา
อ๋อเหรอ
แต่มันก็ใช้ได้อยู่ไม่เป็นไรมาก
อ๋อ30,000 กว่าเลยอ๋อ
มันจะมีโปรแม็กอะไรไม่รู้หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจ
พี่ไม่รู้จักหรอกพี่ก็นึกกี่พัน
หนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
บอกกี่พันเนี่ยแม่งมองหน้าไอ้เหี้ย30,000 กว่า เหี้ย
<laughs> บอกว่าพ่อนี่ไม่รู้เรื่องเลย
เราก็นึกกี่พันเราจะไม่รู้เหรอ เราก็นึกว่าของไอ้อุ๋ยมันแตกอ๋อโอเค
24 13 17 มันหนูว่ามันน่าจะผ่านเพราะมันยังเด็กอยู่มันมีกำลังแรงเยอะกว่าคนที่อายุเยอะกว่าอายุเยอะนะ คือเขาเวลาเราทำงานเราก็อยากได้เด็กหนุ่มถูกไหม น่าจะหนูก็ไม่รู้นะนี่คิดเอง126อย่างเราถ้าเราต้องการเด็กหนุ่มถูกไหมถ้าเราเป็นเจ้าของอ่ะเราก็ต้องการเด็กหนุ่มที่แบบว่ายังหนุ่มอยู่อ่ะ20กว่าเงี้ยมันกำลังมันเยอะกว่าคนที่อายุเยอะอ่ะ อย่างพี่ยักษ์เนี่ย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ สมมติอ่ะ40กว่าเขาก็อะไรแล้วนะ
เดี๋ยวไปอะจะไปเดี๋ยวไปส่งก็ได้ไปเดี๋ยวไปส่ง
เดี๋ยวก็ให้เขาไปส่งมันแหละก็ต้องพี่ยักษ์ไปส่งอยู่แล้ว
ไปส่งได้ เออ
ไปส่งไปสนามบินก็ต้องไปส่งมันให้พี่
เจ้าเขาเก่งไงเขาขึ้นเขารู้ไง
ไม่ยากหรอกให้มันผ่านก่อนเถอะ
แต่ว่ามันน่าจะผ่าน
หนูก็ว่ามันน่าจะนะไม่รู้เพราะว่าดูเขาก็ต้องดูคนด้วยดูแบบว่ากำลังของคนอ่ะ มันยังเด็กอยู่ เด่น04
แต่มันพูดคุยมันไม่ค่อยพูดกับเราเลย เฮ้ย
มันมึน
เออแม่งมันคุยเราคุยไม่คุยก็มันรู้
<laughs> มันมึน เดี๋ยวร้องไห้หาพ่อแน่เดี๋ยวก่อน
เออ
อยู่นี่มึงปากเก่งนะแต่
มันเคยไปมันฉายเดียวอยู่แล้วบวชพระก็ฉายเดียวอยู่แล
เออ
ที่บวชอ่ะ
ไปนู่น
มันชอบฉายเดี่ยว
ชอบอยู่คนเดียว
เออชอบอยู่คนเดียว
ไม่อยากให้ใครจู้จี้กับมัน
ใช่ไง ไม่อยากให้ใครบ่นมันเพราะว่า
เป็นเราก็เป็นนะเราก็เป็นเหมือนกันไม่อยากให้ใครยุ่ง
บวชพระมันก็อยู่คนเดียวมันหลายปี
มาหนึ่งไม่กลัวผีเลยไง
เออมันไม่กลัวผีเลยแต่มึงกลัวผีมันไม่กลัว
เขาบอกว่าไปเออ <laughs> นะฮะนี่ประมาณนี้ทุกคน <laughs> มันอยู่วัดมาหลายปีไม่กลัว <laughs> นี่นะ นะฮะประมาณนี้นะทุกคน 45ทุกคนน่ะ45ไหม26เอ้ยเอา45ใส่ด้วยได้ไหมอ่ะ ไอ้แต่มันมี4อยู่แล้วแต่หนูเจาะ45ให้เดี๋ยวแกเจาะ45ให้นะ <laughs> 4อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้ให้45นี่นะคะทุกคนประมาณนี้เด่น0กับ4นะคะ204ไหมทุกคนเดี๋ยว204 204ค่ะ204เดี๋ยวนะ นี่ นะฮะนะฮะ เอา มักบอมักบอ มักกะตามมักกับก็ต้องตามเด้อ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนมีแนวทางให้ทุกวันแต่ว่าไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะขอให้โชคดีนะ